สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวแคม ไอ ตั้มบางพีนะครับ เรามาแกะดูเลยนะครับ
เนี่ยมันไม่
นี่ครับเราได้แกะมาแล้วนะครับ ของตั้มบางพีนะครับ นี่ครับ ผมเป็นแคมลูกเดิมนะครับ นี่ครับสั่งจาก Shopee นะครับผม มีบูทแคมด้วยนะครับ นี่เป็นตัวแคมนะครับ นี่ครับ แคมตั้มบางพีนะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ